ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะขอเริ่มการแถลงผลการปฏิบัติอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
เรียนพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจตรีชัชพนการคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดนโยบายในการเร่งแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางออนไลน์ เพื่อปกป้องผลประโยชน์และเสริมสร้างความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ ให้แก่พี่น้องประชาชน จึงได้มีการขับเคลื่อนนโยบาย โดยมีการจับกุมการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง อาทิ การทลายเครือข่ายองค์กรอาชญากรรม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ กลุ่มแก๊งมิจฉาชีพอาชญากรรมทางออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ทั้งนี้จึงนำมาซึ่งการจัดการแถลงผลการปฏิบัติ ตำรวจไซเบอร์สายลับ รวบ2หนุ่มขอนแก่น ขายปืนออนไลน์ ขยายผลพบลอบเปิดรับจำนำดอกร้อยละ 120 ต่อปี ซึ่งเป็นผลการปฏิบัติของกองกำกับการ 2 บกสท3 โดยจะมีการแถลงผลการปฏิบัติผ่านการไลฟ์สดโดยตรงจากอาคารที่ทำการ บกสท3 จังหวัดขอนแก่นค่ะ และในส่วนที่ 2 ค่ะ ตำรวจไซเบอร์ทลายเว็บพนัน
ได้อยู่ครับ
100 ล้าน กลางปทุมธานี รวบผู้รับผลประโยชน์ พร้อมยึดทรัพย์กว่า 56 ล้านบาท ซึ่งเป็นผลการปฏิบัติของกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ บกสท3 โดยจะมีการแถลงผลการปฏิบัติผ่านการไลฟ์สดเช่นกันค่ะ จากสถานที่ที่มีการตรวจค้นอยู่ณขณะนี้ค่ะ พร้อมเดินหน้าโครงการ Money Cashback ปิดบัญชีตามล่าม้าคว้าเงินคืน episode ที่ 25 ค่ะ ตำรวจไซเบอร์รวบเครือข่าย แอด Facebook ตีซี้หลอกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เสียหายรวมกว่า 1,100,000 บาท อายัดได้ทัน 130,000 บาท พร้อมนำคืนผู้เสียหายค่ะ โดยเป็นผลการปฏิบัติของกองกำกับการ 2 บกสท2 ซึ่งเป็นหน้าที่ร่วมกันระหว่างตำรวจไซเบอร์และสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาเยียวยาความเสียหายแก่เหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ค่ะ ทั้งนี้จะได้เดินหน้าสืบสวนขยายผลในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ และในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เปิดการแถลงผลการปฏิบัติการทลายเครือข่าย การจำหน่ายปืนทางออนไลน์ และเว็บไซต์การพนันออนไลน์ พร้อมแถลงโครงการ Money Cashback ตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับที่ เฝ้าฟังการแถลงข่าวในวันนี้ผ่านทาง Facebook ตำรวจไซเบอร์ด้วยนะครับ ในการแถลงผลการปฏิบัติในวันนี้นะครับเป็นการปฏิบัติการทลายเครือข่ายทั้งการขายอาวุธปืนออนไลน์และการพนันออนไลน์ตลอดจนกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่ยังคงหลอกลวงพี่น้องประชาชนอยู่ทุกวันนะครับมีมุกใหม่ๆในการหลอกลวงเสมอนะครับอย่างที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการปฏิบัติการแรกนะครับเป็นของตำรวจไซเบอร์3นะครับของพี่แจ้นะครับเรื่องเกี่ยวกับ จับกุมเครือข่ายขายอาวุธปืนออนไลน์นะครับ และก็พบว่านอกจากจะขายอาวุธปืนแล้วเนี่ยรับจำนำรถยนต์รถจักรยานยนต์และอาวุธปืนด้วยนะครับเหมือนเป็นการปล่อยเงินกู้อีกแบบหนึ่งนะโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดแล้ว 120% ต่อปี การปฏิบัติการในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวขอให้พี่แจ้นะครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับได้ แถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเชิญครับ ครับเชิญ เลยครับท่านรองครับ
ครับเรียนท่าน ผู้บัญชาการ ตับขอนแก่น ครับขออนุญาตทางขอนแก่นครับ ครับเรียนท่าน ผู้บัญชาการ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับพร้อมผู้บัญชาและสื่อมวลชนครับ ครับในวันนี้ผมพันตำรวจเอกชัยพันธวงศ์รองผบก.สต.3พร้อมด้วยท่านรองผู้บังคับการท่านผู้กำกับ2บก.สต.3และ ในส่วนกำลังของ กองกำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรภาค 4ครับได้ร่วมกัน ตรวจค้นครับ จับกุมนะครับตรวจค้นจำนวน2จุดนะครับ ที่ ภายในจังหวัดขอนแก่นนะครับรายละเอียดมีดังนี้ครับ ครับในจุดแรกครับ ได้ มีการ สืบสวนนะครับมีการค้าล่อซื้อค้าอาวุธปืนทางออนไลน์นะครับได้นัดผู้ต้องหานะครับมาส่งอาวุธปืนดังจุดที่นัดหมายไว้นะครับแล้วก็ได้ จับกุมนะครับ อาวุธปืน จำนวน1กระบอกนะครับที่ทำการล่อซื้อนะครับและอีกกระบอกหนึ่งที่ได้จากตัวผู้ต้องหานะครับก็ได้ผู้ต้องหาได้ ให้การรับสารภาพแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนนะครับส่วนในรายที่2ครับก็เช่นเดียวกันครับมีการล่อซื้อนะครับอาวุธ มือทางออนไลน์นะครับจำนวน1กระบอกนะครับแล้วก็ได้มีการนัดหมายนะครับผู้ต้องหามาส่งอาวุธปืนนะครับตามนี้นะครับแล้วก็ได้มีการ ผู้ต้องหาได้มีการยอมรับนะครับแล้วก็ได้นำไปตรวจค้นที่บ้านนะครับยินยอมนะครับได้จำนวนปืนอีก
ตำรวจเราใช่ไหม
จำนวนหลายกระบอกนะครับ พร้อมทั้ง กระสุนปืนอีกจำนวนมากนะครับตามรายการ ของกลางนะครับที่เห็นดังภาพนี้นะครับแล้วก็ นะครับได้ สืบสวนทราบว่านะครับผู้ต้องหารายนี้นะครับได้มีการนะครับปล่อยเงินกู้รับจำนำทั้งอาวุธปืนแล้วก็มีรถยนต์ นะครับรถจักรยานยนต์นะครับที่เห็นปรากฏตามภาพนะครับก็ได้ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับแล้วก็ได้นำส่งผู้ต้องหา ดำเนินคดียังสภ.พื้นที่ ต่อไปครับครับก็นำเรียนท่าน ผู้จัดการผู้บังคับบัญชาในส่วนตรงนี้ครับครับกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ อย่าเพิ่งออกจากซูมนะครับเผื่อผู้สื่อข่าวมีอะไรสอบถามนะครับต่อไปนะครับเป็นปฏิบัติการในการทลายเว็บพนันนะครับสามารถยึดทรัพย์สินได้จำนวนมากนะครับขณะนี้ทำการตรวจค้นอยู่ในเขตอำเภอคลองหลวงนะครับ เชิญพี่แจ้ครับ
ครับ เรียนท่านผู้จัดการและก็สื่อมวลชนทุกท่านครับเรามีปฏิบัติการเมื่อกี้เขาเรียกฟ้าสางที่ขอนแก่นนะครับดำเนินการไปนะครับที่บ้านไผ่แล้วก็ท่าพระนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนนะครับมีการจำนำอาวุธปืนเรื่องรถยนต์เมื่อกี้เราไปแล้ววันนี้เรามาฟ้าสางอีกเหมือนกันเราทั่วลงกวาดล้างตามนโยบายท่านผู้จัดการไตรรงค์ต้องเข้มอย่างเต็มที่โดยเฉพาะงวดนี้นะครับเฟืองจักรหมุนตลอดไม่มีเสาร์อาทิตย์เรามาดูวันนี้ครับฟ้าสางที่คลองหลวงหรือรังสิตเราสามารถเรายึดรถได้2 คันคันนี้2 คันรวมแล้วได้เกือบ10 ล้านบาทนะครับเป็น BMW BMW 6นะ M4 นะครับอันนี้คันนี้ก็เกือบ10 ล้านอันนี้ก็เกือบ5 ล้านเราไปดูภายในบ้านครับผมตามมา ครับขออนุญาตนะครับสื่อมวลชนนะครับเอารายงานสดชัดๆอย่างนี้ให้เห็นนะครับผม เราเข้ามาเราได้มีการ นะครับ ได้ยึดบ้านไว้อายัดไว้ด้วยนะครับขณะนี้เรามีการตรวจยึดเงินสดนะครับ 28.5 ล้านบาทรถยนต์หรูเมื่อกี้2 คันนะครับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ1แล้วก็โน้ตบุ๊กด้วยรวมถึงโทรศัพท์มือถือนะครับรวมทั้งหมด18 เครื่องนะครับท่านดูตรงนี้นะครับ นะครับ18 เครื่องนะครับสมุดบัญชีนะครับ มีสมุดบัญชีมีเงินสดนะครับมีบัตร ATM ทั้งหมด22 ใบนะครับแล้วก็มีสมุดบัญชีนี่คือเป็นบัญชีม้าครับท่านสื่อมวลชนนี่คือบัญชีม้าซึ่งบัญชีม้าเนี่ยก็มีโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์ก็คือมีทั้ง KYC นะน้องนะมีทั้ง KYC นะครับเพราะลง Mobile Banking แล้วก็มีทั้งแบงก์ ATM แต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ย ทางผู้ต้องหาเนี่ยจะไปกดเองไม่ได้ใช้ Mobile Banking เพราะ Mobile Banking เนี่ยมันไม่เกิน 50,000 แต่ถ้ากดเองเนี่ย 500,000 เพราะว่าเงินมันคือ 500,000 งั้นก็จะใช้กดเองและผู้นี้เป็นผู้รับผลประโยชน์ด้วยตัวเองกดเองเราไปดูอีกห้องนะครับนอกจากกดเองแล้วมีเครื่องนะครับอันนี้เงินสดที่เราเจอข้างล่างนะครับเงินสดที่เจอข้างล่างรวม ยอดทั้งหมดวันนี้นะครับที่เราเจอเนี่ยยึดทรัพย์ประมาณ60 กว่าล้านท่านผู้การดูตรงนี้ครับนี่จะมีเครื่องนับเงิน เมื่อน้องเขาผู้ต้องหาเขากดแล้วเนี่ยเขาเจอมานับเงินอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นเครื่องนับเงินเป็นห้องที่ผู้รับประโยชน์ควบคุมด้วยตนเองนะตัวนี้เป็นเครื่องนับเงินด้วยนะครับแล้วเรามีเป็นการยึด ตรวจยึดทรัพย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินสดนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนครับเป็นตู้เซฟนะครับซึ่งให้ทางผู้ต้องหาก็เข้าไปดูด้วยกันนะ ครับอันนี้น้องที่หนึ่ง ครับ ชั้นสองครับการบริการครับผม ขึ้นมาชั้นสองนะครับ เราได้มีการตรวจยึดของแบรนด์เนมของหรูนะครับมากมายนะครับ ทองและพระ บางองค์ก็เกือบ เป็นหลายล้านนะ เป็นการครับผมเมื่อกี้ตู้เซฟเมื่อกี้ทำให้ค้นหาในระหว่างการเปิดตู้เซฟนะครับระหว่างการตรวจยึดและการนับเงินได้ให้ผู้หานะครับได้ดูในระหว่างที่เราได้การตรวจยึดนะครับจำนวนเงินนะครับอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่แล้วสัน
ประมาณเกือบ18 ล้านครับ
อันนี้ที่เหลือตู้เซฟ18 ล้านเศษนอกจากนั้นแล้วมันเก็บไม่พอเพราะว่าตู้เซฟมันไม่ใหญ่พอเขาก็เลยมาเก็บใน กระเป๋าเดินทางอีก
เราเดินทาง 7 ล้าน
7 ล้าน เป็นเงินสดที่เขากดจาก ATM มาทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นการที่ทำเองเป็นเจ้าของเว็บเองซึ่งเว็บนี้เรียกว่า ออโต้
8 8
888 นะครับ888นี่ที่เราดำเนินการ อันนี้ก็ขออนุญาตบางอย่างจะไม่พูดให้สื่อทราบเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนนะครับเราการจะไล่กล้องกันถูกต้องแต่การไล่กล้องเนี่ย เจ้าของผลประโยชน์เนี่ยนะที่กดเองเนี่ยปิดแมสปิดหน้าปิดตาแต่ด้วยฝีมือของกองวิเคราะห์นะครับของอ้นกับซันเขาไปตามมาจนได้นะครับอันนี้ผู้จัดการจี้ทุกวัน ว่าต้องเล่นให้จนได้จึงได้เหมือนการ ตรวจสอบนะครับที่สิ่งของที่เขาในใช้ในการกระทำผิดนะครับแล้วไปกดที่ตู้แต่เราสามารถไล่กล้องและใช้ระบบเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ติดตามคนร้ายจนได้ครับอ้นมีอะไรเพิ่มไหมครับ ของสันไม่มีครับเรียนท่านผู้การครับก็จะกวาดล้างอย่างนี้ต่อไปทางสตร3จึงมีปฏิบัติการ2แบบในคราวเดียวกันคือฟ้าสางที่ขอนแก่นและฟ้าสางที่คลองหลวงและรังสิตที่นี่ครับเรียนสื่อมวลชนเพื่อทราบครับผม
ครับ พี่แจ้ครับอันนี้คือ เว็บ ที่ เราเรียกกันว่าเว็บการบ้านใช่ไหมครับในการปฏิบัติการนะ
ถูกต้องครับเพราะผู้จัดการจี้ทุกวันเนี้ย
ครับ
ตำรวจต้องทำงานทุกวันโดยเฉพาะวันอาทิตย์ท่านไม่ให้ผมพักเลยครับผม
ครับอันนี้คือเว็บที่เราได้มาจากพี่น้องสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนนะครับร้องเรียนเข้ามารวมทั้งเว็บที่ทางสายตรวจไซเบอร์เราไปกวาดมานะครับเรามีการแจกเว็บให้แต่ละกองกับแต่ละกองบังคับการไปทำการสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มนะฮะ
ใช่ครับ
เราเรียกกันว่าเว็บการบ้านของตำรวจไซเบอร์นะครับครับขอบคุณครับก็ standby รอไปเรื่อยๆนะครับพี่เผื่อพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรสอบถามนะครับ เคสสุดท้ายครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการปฏิบัติของตำรวจไซเบอร์2นะครับ
ครับผม
ภายใต้การนำของท่านพลตรีสรายุทธจุนวัฒน์และท่านพันเอกขจรนะครับ อบทองนะครับท่านรองผู้การและท่านผู้กำกับมนชัยนะครับสามารถทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง add เฟซบุ๊กตีซี้หลอกลงทุนอสังหานะครับ และก็ประสานงานกับธนาคารนะครับในการระงับธุรกรรมต้องสงสัยส่งต่อข้อมูลให้ตำรวจไซเบอร์เราอายัดต่อและดำเนินคดีติดตามเงินคืนให้ผู้เสียหายได้จำนวน 130,000 บาทนะครับในครั้งนี้นะครับรายละเอียดเชิญท่านรองขจรและทีมงานครับเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านผู้จัดการท่านผู้บังคับบัญชาและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับในส่วนของกองกำกับการ2บกสท2นะครับก็สืบเนื่องจากโครงการ Money Cashback ของท่านผู้จัดการนะครับก็ ให้ เร่งรัดในเรื่องของการสืบสวนรวบรวมพยานฐานในชั้นสืบสวนแล้วก็สอบสวนเพื่อจับกุมตัวคนร้ายนะครับส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะ เยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนของผู้เสียหายนะครับในการ ประสานงานและก็คืนเงินให้ผู้เสียหายนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับที่น่าสนใจก็คือผู้เสียหายเนี่ย ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะครับ แกะสลักไม้นะครับแล้วทางคนร้ายเนี่ยก็มาตีสนิทในเรื่องของการ ดูโปรไฟล์ดูน่าเชื่อถือผ่านทาง Facebook นะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ มาส่งลิงก์ แอปพลิเคชันปลอมนะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งผู้เสียหายเนี่ยก็มีการหลงเชื่อโอนเงินไปหลายครั้งนะครับซึ่งรวมแล้วประมาณล้านกว่าบาทนะครับซึ่ง บัญชีที่คนร้ายที่จำนวนเงิน 250,000 เนี่ยอยู่ในส่วนที่อายัดได้ประมาณ 130,000 บาทนะครับส่วนนี้นะครับแล้วก็ คนร้ายหลังจากได้ รับโอนเงินจากผู้เสียหายไปหมดแล้วนะครับก็ยังมีการเยาะเย้ยผู้เสียหายว่าเนี่ยให้ ถูกหลอกแล้วนะครับแล้วก็ ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับก็เหมือนเยาะเย้ยทางผู้เสียหายส่วนหนึ่งนะครับซึ่ง คิดว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งทาง ผู้จัดการนะครับให้นโยบายนะครับในเรื่องของการคืนเงินผู้เสียหายอย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งมาณถึงณจุดนี้นะครับซึ่งรายละเอียดผู้เสียหายก็เดี๋ยวจะ ผ่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในเรื่องของประชาสัมพันธ์เตือนภัยให้ทราบในรายละเอียดต่อไปนะครับ
ครับ รูปแบบการหลอกลวงนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับหนึ่งก็คือทักเข้ามาในโซเชียลของเราก่อนไม่ว่าจะเป็น Facebook Inbox มานะครับจากนั้นก็ add ไลน์ เสร็จก็ส่งแอป การหลอกลงทุนแอปการลงทุนซึ่งเป็นแอปปลอมแอปที่เขาจัดเตรียมไว้แล้วมาหลอกเรานะครับในข้อมูลแอปนั้นก็จะเหมือน แอปของการลงทุนจริงๆของตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือทาง Forex เลยนะครับแต่อันนี้เป็นแอปหลอกเพราะฉะนั้นนะครับถ้า พี่น้องประชาชนคนใดตอนนี้กำลังมีคนติดต่อมาลักษณะอย่างนี้เนี่ย ให้ท่านสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า มิจชัวร์นะครับมิจในที่นี้คือมอม้าสลิจอจานนะครับมิจฉาชีพชัวร์นะครับก็อย่าได้ ตกเป็นเหยื่อนะครับต้องคิดก่อนโอนเพราะโดนแล้วไม่ได้คืนนะครับอย่างที่ได้คืนเนี่ยผมต้องเรียนว่าเป็นส่วนน้อยนะครับที่เราดำเนินการได้เป็นการที่เราประสานธนาคารในการระงับธุรกรรมไว้ก่อนนะครับในการปฏิบัติการในครั้งนี้ ก็เชิญทางผู้เสียหายครับ
ค่ะ ค่ะในวันนี้ค่ะทางกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะก็ได้รับเกียรติจากทางผู้เสียหายในส่วนของโครงการ Money Cashback ในวันนี้นะคะก็ได้เดินทางมายังกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะเพื่อเซ็นรับมอบเช็คนะคะที่สามารถอายัดได้ทันนะคะโดยตรงจากทางท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เลยค่ะวันนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้เสียหายค่ะที่บริเวณเก้าอี้ที่โต๊ะเลยค่ะเพื่อที่จะได้ดำเนินการในการเซ็นรับมอบเช็คต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ค่ะก็อย่างที่ทราบเลยนะคะว่าการดำเนินการตามโครงการ Money Cashback ค่ะปิดบัญชีตามล่ามาคว้าเงินคืนค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะทางกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็สามารถที่จะจับกุมเครือข่ายบัญชีม้าตามกระบวนการหลอกลวงทางออนไลน์ค่ะและสามารถติดตามนำเงินคืนให้แก่ผู้เสียหายตามขั้นตอนในโครงการ Money Cashback ไปแล้วหลายครั้งเช่นกันค่ะซึ่งครั้งนี้ก็เป็น episode ที่ 25 แล้วก็รวมเป็นเงินจำนวนกว่า 230 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการรับมอบเช็คนะคะโดยผู้เสียหายจะมีการรับมอบเช็คโดยตรงจากทางท่านผู้บัญชาการค่ะ
ข้อคิดกับ
ก็ขอเตือนภัยทุกท่านนะคะ อย่า หลงเชื่อ
ครับ ขอบคุณครับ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 ครับพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเชิญครับ
ค่ะ
ครับอาวุธปืนครับเชิญทางขอนแก่นเลยฮะ สวิตช์ไปทางขอนแก่นครับ ได้ยินไหมครับทางขอนแก่นครับ ช่วยตอบคำถามนะครับ
ขอคำถามอีกรอบหนึ่งค่ะเผื่อทางขอนแก่นยังจะไม่ได้ยินนะคะ จุดที่ 2จับ
จับกุม จับ
ค่ะ
จุดที่สองจับกุมอาวุธปืนได้กี่กระบอกครับ อาวุธปืนจุดที่สองได้กี่กระบอกครับพี่แดง เสียงไม่ออกฮะ
ครับ นายครับหกกระบอกครับ
อีกทีที่ครับกี่กระบอกนะครับ
บอกครับหกกระบอก
6กระบอกครับครับ
ครับ
6กระบอกนี้เป็นปืนมีทะเบียนหรือไม่มีทะเบียนคะ
มี สี่ มีทะเบียนสองครับ ฮัลโหลครับมีทะเบียนสองครับและอยู่ระหว่างตรวจสอบครับ
มีทะเบียน2ไม่มีทะเบียน4 ครับ
ครับ ครับผม
แล้วปืนยาวที่วางอยู่บนโต๊ะนั้นของจุดที่1เหรอคะ
จุดที่สองครับปืนยาวเป็นจุดที่สองครับ เป็นปืนที่ครับจุดที่สองครับปืนยาวกระบอกนี้ใช่ไหมครับ มีปืนยาวมีสามกระบอกฮะเป็นจุดที่สองหมดเลยครับผม
เป็นอาวุธปืนสงครามไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับเป็นใช้ลูก22ธรรมดาครับผมไม่ได้อาวุธสงครามครับ
ตัวผู้ต้องหารวมแล้วจับกุมได้กี่คนนะคะทั้ง2จุด
สองคนครับเคสแรกก็หนึ่งคนเคสที่สองก็อีกหนึ่งคนครับรวมแล้วสองเคสสองคนครับเคสละหนึ่งคนครับ
มีประวัติเคยก่ออาชญากรรมไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีประวัติก่ออาชญากรรมครับ
ถัดไปขอรบกวนของปทุมธานีค่ะ
ของหลวงครับพี่แจ้ครับเชิญครับ
เชิญครับถามได้เลยครับ
เราจับกุมผู้ต้องหาได้กี่คนคะ
หนึ่ง เบื้องต้นสองนะ เป็นบัญชีม้า เป็นบัญชีม้าคนหนึ่งแล้วก็ยังเป็นอายุไม่เกิน30นะครับ2คนครับแล้วก็ยึดทรัพย์ในคราวนี้ได้60 ล้านบาทนั่นคือผู้รับผลประโยชน์หรือที่เรียกง่ายว่าคือเจ้าของเว็บเลยนะอันนี้เป็นเว็บกลางบ้านของท่านผู้การก็ติดตามมาพอสมควรใช้เวลาครับผม
เจ้าของเว็บนี่คือหนึ่งในคนที่เราจับได้หรือว่ายังจับไม่ได้คะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับอยู่ตรงนี้ถ้าถึงที่บ้านเขาเนี่ยบ้านเขาก็อายัดไปเรียบร้อยรวมทั้งหมด60 กว่าล้านบ้านนี้ก็ดูแล้วเนี่ยมูลค่าบ้านเนี่ยนะเพราะที่ดินประมาณเกือบ8 ล้านบาทตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ครับเลยเกิดฟ้าสางที่คลองหลวงนี่แหละ
เจ้าของนี่เขารับสารภาพไหมคะ
รับครับ
ให้การ
หลักฐานทุกอย่างเขารับสารภาพโดยไม่ปฏิเสธเลยแล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่จะขยายผลต่อด้วย
เขาให้การว่ายังไงบ้างคะเปิดเว็บมากี่ปีแล้วเงินหมุนเวียนเท่าไหร่
2 ปีปีกับ2 ปีครับ
เงินหมุนเวียนในเว็บพนันเท่าไหร่คะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ20 กว่าล้านนะ2 ปีนะครับเฉลี่ยเดือนนึงเนี่ยหมุนเวียนในเว็บเนี่ยเดือนเกือบ20 ล้านนะเกือบ20
อันนี้เจ้าของเป็นคนไทยใช่ไหมคะ
คนไทยครับ เป็นวัยรุ่นนะอายุ30 กว่าเด็กหนุ่มเลยนะครับเด็กหนุ่มครับยังไม่มีครอบครัวมีแต่แฟนยังเด็กหนุ่มเลยครับ แล้วก็ซื้อรถมาก็ซื้อรถหรูเลยนะเห็นไหม BMW นะครับนะฮะกับเบนซ์นะครับแล้วก็บ้านราคาก็7-8 ล้านนะครับตรงนี้ครับ
เว็บพนันนี้มีเส้นทางการเงินไหลออกนอกประเทศบ้างไหมคะ
ยังนะยังไม่มีเขาทำเองอยู่เองกดเองไงทั้งที่เขามี mobile banking มีโทรศัพท์มี KYC มี mobile bank แต่เขาไม่ใช้เขากดด้วยตัวของเขาเองเลยเจ้าของกดเองนะครับแต่เวลากดเขาปิดหน้าปิดตาแต่ด้วยความสามารถของตำรวจสืบสวนซันกับพี่อ้นก็ตามจนได้ไม่ใช่ได้ใช้กล้องอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะหน้าตารถมามันเปลี่ยนอยู่ตลอดแต่เราตามได้อันนี้เป็นเว็บการบ้านผู้จัดการครับ
หมายความว่ายังไงผู้การอธิบายเพิ่มเติมหน่อยดิ
มีอะไรไม่เจอไหมครับ
เดี๋ยวรอแป๊บครับมีพี่อ้นถามนิดหนึ่งฮะ
ผู้การฮะในอธิบายส่วนของตัวเจ้าของเว็บน่ะว่าพฤติกรรมมันเป็นยังไงลักษณะก็คือมันเปิดเว็บเองเนี่ยเข้าใจได้แต่คราวนี้ในส่วนของการเบิกเงินหรือแอดมินหรือการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันทำคนเดียวหรือว่ายังไงฮะ
เดี๋ยวให้ท่านผู้กำกับอ้นวิเคราะห์ช่วยเพิ่มเติมครับ
เรียนท่านผู้บัญชาการครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนครับสำหรับเว็บพนันนี้นะครับ ก็ จะบอกว่าเป็นความโชคดีของตำรวจ แล้วก็จากการสืบสวนด้วยส่วนหนึ่งนะครับ คือเขามีทีมงานมีทั้งแอดมินแล้วก็ทีมกดเงินทั้งหมดนะครับ แต่ในส่วนการกดเงินหรือการนำเงินสดมาให้กับผู้รับผลประโยชน์เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็จะใช้วิธีการใช้ลูกน้องไปดำเนินการครับ แต่พอช่วงหลังเนี่ยเกิดมีปัญหากันกับตัวลูกน้องหรือทีมงานตัวเองก็เลยต้องมาดำเนินการเองทั้งหมดนะครับ พอได้รับเงินจากเว็บพนันมาก็มาเก็บ ที่บ้านแล้วก็ใช้จ่ายซื้อของทรัพย์สินมีค่าที่เราทำการตรวจยึดครับ
ผมเก็บเป็นเงินสดตอนนี้บัญชีม้าเรียนข้าราชการและสื่อนะครับบัญชีม้าเมื่อก่อน 5,000 บาทตอนนี้ถามผู้ต้องหาเนี่ยบัญชีม้าหายากขึ้นจากการที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ยเข้มงวดบัญชีม้าตอนนี้ 8,000 ถึง 12,000 นะครับเวลาสื่อประชาชนถามนะครับบัญชีม้าตอนนี้เริ่มต้นจากการซื้อบัญชีม้า 8,000 ถึง 12,000 บาทตรงนี้ครับแต่การกดเงินกดเองดีกว่าก็บอกนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหากับพวกบัญชีม้าเขากดเองเขาไม่ได้ใช้ mobile banking ไม่ได้ใช้ KYC แต่ใช้กดเงินเองงั้นบัญชีม้าราคาสูงขึ้นครับ
ในตัวของเจ้าของเว็บอันเนี้ยมันมีบัญชีม้าในเครือข่ายของตัวเองที่มันกดเนี่ยมีกี่ท่าน มันใช้บัญชีม้ากี่ท่านในการกด
ว่าไหน
ครับหลักๆบัญชีม้านะครับที่เกี่ยวข้องก็มีอยู่ประมาณ6บัญชีนะครับ
6 บัญชี
เฉพาะในส่วนของเว็บ PDM ครับผม
ที่เราไปเจออยู่ที่นี่
ครับแล้วก็มีเจอเป็นบัญชีอื่นๆเพิ่มเติมอีกอาจจะเป็นบัญชีม้าที่ตายไปแล้วครับก็ยังมีหลงเหลือเก็บไว้อยู่ในบ้านครับ
คือ6บัญชีนี่คือบัญชีม้าหมดไม่มีตัวบัญชีของ
บัญชีม้าหมดเลยครับเป็นบัญชีม้าหมดครับที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
ส่วนบัญชีเขาเนี่ยมีไหมบัญชีไอ้ตัวเจ้าของเว็บที่การโอนเงินมีไหม
แต่ตัวเจ้าของเว็บส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยเก็บเงินครับในบัญชีธนาคารครับเงินก็มีอยู่บางส่วนเล็กน้อยครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นถอนเป็นเงินสดแล้วเก็บไว้ที่ตู้เซฟเป็นหลักครับ
และรูปแบบการที่มันไปถอนเนี่ยมันตะเวนไปคนเดียวไปตอนกลางคืนหรือยังไงทุกตู้ในพื้นที่เมืองนนท์
ครับ หลักพวกนี้ครับมักจะใช้การกดเงินนะครับช่วงเวลากลางคืนตั้งแต่4 ทุ่มยันจนไปถึงช่วงประมาณตี 5นะครับก็จะมีการหมุนเวียนตระเวนส่วนใหญ่ตู้ ATM ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้ในพื้นที่ของปทุมธานีบ้างคลองหลวงบ้างธัญบุรีบ้างนะครับตระเวนหมุนเวียนกันไปครับ
คือทุกครั้งที่ได้มาเนี่ยก็จะเอาเงินมาไว้ที่บ้าน แล้วก็ไป
เอาไว้ที่บ้านครับใช่ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ตัวเป้าหมายหลักดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างรู้นะครับว่าวิธีการในการหลบเลี่ยงมุมกล้องต่างๆก็พยายามแต่งกายปกปิดมิดชิดนะครับ
นอกเหนือจากทรัพย์สินและเงินสดที่บ้านเนี่ยขยายผลไปเจอที่อื่นอีกไหมมีเครือข่ายหรือว่ามีใครเป็นนอมินีไหม
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลเพิ่มเติมครับผมแล้วก็สืบทรัพย์เพิ่มเติมครับ
รวมทั้งหมดตอนนี้ที่ยึดทรัพย์แล้วนะครับรวมทั้งหมดนะครับคือชนครับประมาณนะครับตอนนี้นะครับที่รวมแล้วเป็นรายการมาประมาณ60 ถึง 70 ล้านบาทในครั้งนี้ครับ
เงินสดกี่บาทฮะที่เจอในบ้านเลย
8 ล้าน
28 ล้านเอา 28.5 ล้านบาทครับ 28.5 ล้านบาทที่เป็นเงินสดเลยนะที่เขากด ATM แล้วมันเป็นแบงค์พันออกมาเนี่ย 28.55 ล้านบาทครับผม
ครับขอบคุณครับมีท่านใดสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อ๋อ ในส่วนเว็บพนันของสจ.ก๊อกนะครับก็ทางพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับทางท่านพลตำรวจตรีสุภกรผิวอ่อนท่านผู้การตำรวจไซเบอร์ 5เนี่ย ได้ สรุปสำนวนนะครับเนื่องจาก ของเว็บพนันของสจ.ก๊อกเนี่ยพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับ คาสิโนของก๊กอันนะครับในคดีนี้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้เสนอท่านอัยการสูงสุดเป็นคดีนอกราชนะครับท่านอัยการได้รับเป็นคดีนอกราชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการไปแล้วนะครับทราบว่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะมีการขยายผลดำเนินการในส่วน ที่เหลือต่อไปครับ ก็ เดิมก็คือคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายใช่ไหมครับแล้วก็ คดีการพนัน ซึ่งในคดีนี้เป็นคดีนอกราชนะครับอยู่ในอำนาจการสอบสวนของท่านอัยการสูงสุด ครับขอบคุณครับ
ค่ะครบถ้วนค่ะ ค่ะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการแถลงผลการปฏิบัติค่ะเริ่มจากการแถลงในส่วนของการจำหน่ายอาวุธปืนทางออนไลน์นะคะจากโดยตรงจากขอนแก่นเลยค่ะก็มีการไลฟ์สดในวันนี้นะคะ2จุดด้วยกันค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของการทลายเครือข่ายเว็บพนันค่ะกลางปทุมธานีเลยก็นำทีมโดยผู้การแจ้นะคะหรือผู้การสท3นั่นเองค่ะแล้วก็ตามด้วยโครงการ Money Cashback ค่ะ ค่ะก็ในนามกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านมากๆนะคะที่มาร่วมแถลงข่าวกับทางกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ในวันนี้ค่ะในส่วนของการแถลงผลการปฏิบัติในเรื่องอะไรต่อไปนั้นก็ขอให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะติดตามข่าวสารจากทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็เป็นการแถลงข่าวด้วยกัน 3 คดีค่ะ
ตำรวจไซเบอร์ค่ะก็ในนามตัวแทนก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณแล้วก็สวัสดี พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
นั่นก็คือในวันนี้เนี่ยมีการจับกุมเจ้าของเว็บพนันนะคะกลางคอนโดค่ะย่านปทุมธานีแล้วก็
มากๆค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
จับ รับจำนำรถนะคะเถื่อนแล้วก็อาวุธปืน นอกจากนี้ค่ะก็เป็นการคืนเงินนะคะให้กับ ผู้เสียหายค่ะตามโครงการ Money Cashback ค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้ก็เป็นคืบหน้าของคดีเว็บพนันนะคะสจ.ก๊อฟค่ะซึ่งทางผู้บัญชาการสอทค่ะก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยสจ.ก๊อฟนะคะก็โดนไป2คดีคร่าวๆค่ะนอกจากนี้ก็ยังพบความเชื่อมโยงของเว็บพนันนะคะเชื่อมโยงไปที่เว็บของก๊กอานด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นความคืบหน้าแล้วก็เป็นการแถลงข่าวของทางตำรวจไซเบอร์ในวันนี้นะคะแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะคะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมค่ะติดตาม YouTube ค่ะช่อง Daily News Online นะคะแล้วก็อ่านข่าวได้ที่เว็บไซต์ dailynews.co.th ค่ะ ซึ่งทุกการไลฟ์สดนะคะจะมีการลงข่าวอยู่ในนั้นค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เพจ Facebook Daily News Online ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยค่ะวันนี้ค่ะน้ำนะคะผู้สื่อข่าว Daily News รายงานค่ะ